มารับ quest ที่ NPC ด้านล่างของศาล ลงมาก็จะเห็นเขายืนอยู่กับโครงกระดูกอันใหญ่ เราก็เข้าไปคุย เสร็จแล้วเนี่ยเกมจะให้เรามาที่ค่ายฮิเรชู เราก็จัดการฮิเรชูให้เรียบร้อยซะ แล้วช่วยคนที่โดนลุมกระทืบอยู่ จากนั้นเกมจะให้เราไขปริศนา พอเราเดินเหยียบปุ๊บ อ่ะ มันไม่ได้ เขาบอกต้องไป ที่ปลดล็อกอาคารนี้ก่อน อ่ะ เราก็ย้อนกลับมาเก็บอิเล็กโทรกานัม แล้วไปที่อาคาร พอที่มันล็อกอยู่เนี่ย ป้าบเข้ามา เราก็มาปิดผนึกให้เรียบร้อย แล้วลงมาด้านล่าง ตรงนี้เราเห็นว่ามันมีเสาธาตุที่อยู่ข้างใต้ จัดการเสาธาตุให้เรียบร้อย พอเสาธาตุเนี่ยเราเคลียร์หมด รอบๆมันจะมีอีกนะ เนี่ยมีไฟฟ้าอีกหนึ่งน้ำอีกหนึ่ง เราก็สามารถแก้ puzzle ได้แล้ว เราก็เดินมา จุดนี้ที่เราเคยพลาด พอวาดรูปปั้นจะเห็นว่ามันมีพื้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอัน เป็นอย่างนี้นี่เองที่เมื่อกี้เราพลาดเพราะพื้นมันหาย แล้วก็เดินมานี่ แล้วกลับมาวาดรูปปั้นอีกครั้งหนึ่ง เอาพื้นอันนี้คืนมา แล้วก็เดิน เรียบร้อย ก็เก็บหีบอะไรเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เป็นเนื้อเรื่อง พอเราเคลียร์เนื้อเรื่องจบก็ได้ความสำเร็จแล้ว